มื้อนี้ บ้านของเฮากับฝนตกลิ่นๆนะครับ อากาศ ฝนตกลิ่น สีมาใส่เบ็ดนะครับ ได้เบ็ด เงียปูนะครับ เงียปู ใส่เงียปูครับมื้อนี้ฝนตกลิ่น เงียปูหน่อย วางเขียวปลาคอไงล่ะครับ เงียปู ใส่เบ็ดเงียปู ดองแดงดองแดง เงียปู เอาสิไปลองใส่เบิ่ง ฝนตกดินดิน บ้านของเฮา อีสาน ฝนก็ลิ่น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 มา เอาไปใส่เบ็ดเบิ่งเงียปู บรรยากาศทุ่งนาอากาศดีๆ ลมก็เย็นสวยๆ หาใส่เบ็ดใส่ขอไปซะ เงียปู ข้าวหญ้าออกกัน เป็นแปลน เนี่ยปลาติดมันยังอยู่ว่าของหญ้า เหลาหญ้าออกดีๆ นี่มันก็ลงเบ็ดไป รอปลาคอไง ให้มันลอยน้ำจักหน่อย เบ็ดอยู่เทิงน้ำจักหน่อย เอาแต่ขามันลง เดี๋ยวก็ได้ปลาคอไง ต้องมายามเบิ่ง ได้หลังหนึ่งแล้ว ปลาคอไง เงียปู คือเก่าละบ้านของเฮา เขางามครับ ปลาก็หลาย บอนปัวปลาโอปลาอยู่ปลา หลังที่สอง มันลอยดองแดงดองแดงจังหน่อย เอ้ยมันลงลึก เอาไปสูงๆอย่างน้อยจังสิเนี่ย ปลาคอไงโดดสวบเลย จั๊ว นี่จะโตสำขาแข็งขาตัวอยู่ติด ว่าเงียปูเลย ปูหน่อย ว้าเลยปลาคอไง อีกหลังหนึ่ง ทางน้ำออกเนี่ย ลอยๆหน่อย ลอยๆ ปลามันสิโดดกินเลย สุดยอดเลยการของเฮา หาอยู่หากินไป บางทีร่ำทีรวยก็บ่รวยดอก พออยู่พอกิน งามบ่ก็ ดอกบัว ใส่เบ็ดแล้วก็รอยาม หาอยู่หากินตามอีสาน บางทีร่ำทีรวยมันก็บ่ร่ำรวยดอก สุดยอดแล้ว มีนาเฮ็ดปะเนี่ย แจ๋ว